สวัสดีครับผมรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ที่เดียว วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ นะครับของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ บริเวณ สี่แยกแฟลตปลาทองนะครับถนนรังสิตปทุมธานีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับตัวท็อป ตัวรถจะเป็นสีขาว นะครับ ตัวนี้ จะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับนะนี่เลยนะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย นะครับสีขาว อ่ะ ด้านหน้านะ ไฟนะครับไฟหน้านะ ตัวนี้ยังใสเจาะอยู่เลยนะนี่เดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีแตกลายงาเลยนะครับเลนด้านในนี่แบบ สวยเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะนี่นะครับไฟตัดหมอก นะครับ เขาจะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเจนที่สองนะครับ อ่ะสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยนะ ตัวนี้ นะครับ ด้านหน้านี้ก็ นะครับฝากระโปรง ด้านหน้านี้ดีไซน์นี้แบบให้มัน มองจากห้องโดยสารเนี่ย กะระยะได้ง่ายนะครับ Suzuki Swift นี่เขาจะเน้นห้องโดยสารนี่จะกว้างนะครับเป็นรถประหยัดน้ำมันนะ เป็นรถ city city car นะครับพวกนี้ขับขี่ในเมืองเนี่ยความเร็วคงที่นะครับประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ ต่างจังหวัด เดินทางนะครับก็ได้นะนั่ง สองสาม คนนี่สบายๆเลยความเร็วคงที่หนึ่งร้อยยี่สิบนี่อัตราเร่งนี่ตอบสนองดีเลยนะครับมาพร้อมกับตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วนะ นะครับ ตัวนี้เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเลยนะครับ อ่ะด้านข้างนะครับตัวนี้นี่สีมีเก็บมาบ้างนะครับเป็นสีขาวนะครับมีเก็บริ้วรอยมาบ้างแต่อุบัติเหตุชนหนักอะไรพวกนี้ไม่มีนะ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นแบบ ปรับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับนี่ นะครับกระจกด้านข้างเนี่ย มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ รูปลักษณ์ก็ ค่อนข้างจะดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะครับ เวลากะระยะก็จะได้แม่นยำนะครับ อ่ะกุญแจนะครับจะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นตัว smart key นะ ปุ่มนี่นี่นี่ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดรถนะครับ เราแค่กด นะครับแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะตัวนี้นะครับเวลาล็อกเราก็กดค้างไว้นะครับสะดวกสบายไม่ต้องใช้กุญแจไปเสียบแล้วนะในกรณีที่เราถือของมานะครับกุญแจรีโมทอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราสามารถเอามือล้วงไปได้เลยนะครับเปิดได้เลยนะ มือจับประตูนี้ก็ดีไซน์นะครับ คงทนใช้ไปนานนี่ไม่มีหักไม่มีแตกคามือแน่นอนนะตัวนี้อ่ะ นะครับด้านข้างนี้จะมีสเกิร์ต เข้ารูปเลยนะครับสเกิร์ตเข้ารูปเลย อ่ะ ด้านหลังนะครับ อ่า นี่ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ ยกขึ้นนิดนึงนะครับ ด้านท้าย อ่ะนี่ครับ ชุดแต่ง ตัวสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับตัวสเกิร์ตเนี่ยมันจะเป็นแถบสีดำนะ ดำกับขาวนี่มันตัดกันนะครับมันจะเพิ่มความดุดันนะมีแผ่นสะท้อนแสงนะครับอยู่ตรงกลางนะครับด้านหลังเนี่ยจะมี สัญญาณกะระยะถอยสองจุดนะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับกรณีถอยหลังเนี่ย เราก็ เตือนอีกทีหนึ่งกันที่กันชนก่อนนะ อันนี้ฝาท้าย อ่านี่นะครับฝาท้ายตัว Swift เนี่ยเขาจะเปิด จากด้านในนะทำหลบไว้อย่างดีเลย นะอ่ะเวลาเปิดแล้วก็กดปึ้งนะอ่าเปิดได้เลย โช้คหลังนี่ไม่มีค้ำนะไม่มีค้ำไม่มียัน นี่อ่ะเดี๋ยวผมโยกให้ดูเลยนะ เสียงน้ำมันนี่ยัง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ด้านหลังนี่ฝากระโปรงนะครับหัวน็อตต่างๆนะรถก็ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีเสยตูดนะคันนี้ ตูดไม่มีบุบ นะครับอ่ะ นะครับช่องสัมภาระด้านหลังนะกว้างอยู่นะนี่ นะครับ ซุ้มยางอะไหล่ ตัว Swift เนี่ยเขาจะไม่มี ยางอะไหล่นะเขาจะมีตัวชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้ ด้านหลังนี่เดิมๆเลย ซุ้มรอยไอตัวรอยปัดแปรงรอยซีลตะเข็บกันความชื้นสะสมเนี่ยสีขาวๆเนี่ยที่ผมซูมให้ดูเนี่ยตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย นะครับถ้ารถมันมีการชนมานะหรือมันมีการทำสีมาใหม่เนี่ยตัวพวกนี้มันจะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างตัวรถเป็นสีขาวตัวนี้มันจะเป็นสีขาวสีขาวไม่ใช่ขาวไข่ไก่อย่างนี้นะมันจะเป็นขาวจั๊วเลยนะให้สังเกตง่ายๆนะครับตัวซุ้มอะไรพวกนี้นะมันจะต้องเป็นสีที่ สีอ่อนกว่าสีข้างนอกนะมันจะเป็นสี เข้มเหมือนสีข้างนอกตัวรถเนี่ยไม่ได้นะอ่ะให้ดูเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นทิป วิธีการดูนะครับว่าชนไม่ชนทำสีหรือไม่ทำสีง่ายๆดูได้ด้วยด้วยตนเองนะครับดูประมาณนี้นะครับ อ่ะ ด้านหน้า เดี๋ยวกลับไปด้านหน้านิดนึงนะ ตัวนี้ มันจะเป็นตัวหน้าดิสหลังดำนะ ตัว Suzuki Swift นะ ด้านด้านหน้าอ่าด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก นี่นะครับตัวนี้จะเป็นแม็ก หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะ นะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กลาย ลายฮิตนะครับตัวนี้แม็กเนี่ย ทางร้านเนี่ยจะใส่มาให้ใหม่ทั้งชุดเลย ตัวนี้จะไปใส่เองต้องมีหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นห้าอัพนะของเราแถมฟรีไปให้เลยนะครับแม็กทั้งชุดเลยนะสี่วงนะ ตัวน็อตล้อนะครับก็จะเป็นสีอโนไดซ์สีน้ำเงินนะมันก็ตัดกับตัวล้อมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะผมว่า อ่ะด้านหลัง อ่าดัมอ่านี่ดัมดัมเบรกจะเป็นอย่างนี้นะสังเกตง่ายๆดัมเบรกนี่จะเป็นอย่างนี้นะด้านหน้าจะเป็น disc disc มันก็จะเป็นจานดัมก็จะเป็นตัวดุมนะครับเป็นตัวดุม นะครับตัวนี้ด้านหลังก็หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้านะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านด้านขวา เออขอโทษฝั่งด้านซ้ายนะครับ อ่ะฝั่งด้านซ้ายนะครับเราเริ่มจากด้านหน้าเลยนะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยนะครับ ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะผมว่ามันกำลังดีนะครับเวลาใส่แล้วมันก็จะแลให้ดูรถเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะด้านหน้านะครับ อ่ะด้านข้างเลยล้อแม็ก นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่สี่สี่วงเลยนะครับ หน้าดิสหลังดัมนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับในส่วนของตัว Suzuki Swift ประหยัดน้ำมันนะ รถ รถ city car นะครับ ในกลุ่มของ พวก นิสสันมาร์ช Suzuki Swift มิลาดอะไรพวกนี้ครับเป็นรถ ประเภทเดียวกันนะครับ น่าใช้ อ่ะด้านหลัง อ่านี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่โค้งมนเลยออกแบบดีไซน์ ผมว่าสวยนะส่วนตัวแล้วผมชอบ รถมันน่าใช้ดีช่วงล่างอะไรดีด้วยนะขับนี่ลงหลุม จ้ำคอสะพานนี่ผมว่า เปรียบเทียบกับค่ายอื่นบางบางบางยี่ห้อนี้ก็มีสะเทือนอะนะตัวนี้ น่าใช้มากนะ Suzuki Swift อ่ะด้านหลังนี่ นะครับเขาจะได้ดีไซน์โค้งมนนะ เส้นสายต่างๆเนี่ยนะครับออกแบบมาเข้าสรีระของเขาเลยนะครับ ไฟด้านหลังไม่มีแตกนะ เลนส์ตัวกระจกนี่ไม่มี ร้าวนะครับไม่มีหมองเลย นะตัวนี้อ่ะซูมให้ดูเลย นะครับ นี่นี่ นะครับ รถพร้อมใช้เลยนะรถสวยเลย นะครับ ท่านใดสนใจหาอยู่นะคันคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อไว้ตัดสินใจดูผมทำคลิปนะครับมารีวิวเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย เผื่อจะเป็นการ ประกอบการตัดสินใจ ไม่ซื้อกับผมไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เป็นข้อมูลนะ ดูกับผมไปซื้อที่อื่นไม่ว่าอะไรนะเราถือว่าเรามาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อกับผมได้ผมก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ มาต่อด้านในกันมั่งนะแผงประตูด้านข้างเนี่ยฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้มันก็จะดีไซน์นะครับ ให้ดู หรูหรานะดูดีมีสไตล์นี่ไอตัวแถบ คิ้วโครเมียมนี่นะครับแผงประตูเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะตัวนี้มันจะเป็นตัว รู้สึกจะเป็นกันไฟฟ้าสถิตนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่นะด้านข้างนะก็จะมีฟองน้ำตัวนี้นะครับฟองน้ำบุ นะมันก็จะดูแข็งๆไปนิดนึงนะตัวตำแหน่งพักแขนนะครับก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลอง ลองเท้าให้ดูนี่นี่นี่ในกรณีที่เราขับรถทางไกลๆนะครับเราเมื่อยล้าเกิดจากการขับขี่แล้วแล้วก็วางแขนเนี่ยตำแหน่งมันความกว้างถือว่าใช้ได้เลยนะ นะครับ อ่าตัวนี้มันจะมีช่องใส่เหรียญไว้ให้นะกระจก ไฟฟ้าสี่บาน รู้สึกด้านคนขับเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มออโต้ ตัวเดียวนะตัวนี้ฟิล์มรอบคันจะเป็นฟิล์มลามิน่ารอบคันเลยนี่นี่ลามิน่านะครับรอบคันเลยนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับอ่ะปรับปรับพับไฟฟ้านี่นี่นะครับออปชันนี้ถือว่าครบครันเลยนะ มีมาให้แบบ full option กระจกมองข้างนะครับปรับ ไฟฟ้าอ่านี่นี่อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมดูใช้งานได้ปกตินะ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะ ตินิดนึงนะ Suzuki Swift ไหนๆก็ทำมาแล้วตรงนี้น่าจะเพิ่มในส่วนของตัวสีเมทัลลิกนิดนึงนะหรือเป็นตัวลายไม้สีดำนะผมว่ามันจะดูสวยกว่านี้ ไหนๆภายในก็จะเป็นสีดำแล้วนะทำให้มันดูตัดโชว์อีกสักนิดนึงมันจะดูแบบ สวยกว่านี้นะอ่ะแผงด้านข้าง ด้านคนขับนะตำแหน่งวางขวดน้ำได้หนึ่งขวดหนึ่งขวดเล็กนะประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะ ตัวนี้ก็จะวางของสัมภาระโทรศัพท์นำบัตรช่องนำบัตรนะครับวางได้ด้านหน้าแผงประตูนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ส่วนด้านในนะ อ่ะเดี๋ยวกวาดสายตาให้ท่านผู้ชมดูด้านในตัวเบาะเนี่ยสรีระ ก็ออกแบบมาแนวให้แบบกระชับนะปีกซ้ายขวานะนั่งตรงกลางเวลานั่งมันก็โอบ นะครับนั่งไม่เมื่อยนะครับตัวนี้อ่ะ ด้านบนหัวหัวหัวเบาะนี่ถือว่าใหญ่อยู่นะ นะครับปรับสูงต่ำได้เบาะของตัว Suzuki Swift ผ้านะครับ ผ้าเบาะมาจากโรงงานเลยนะตัวนี้ นะครับถือว่าฟองน้ำนี่ยังแน่นอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ไม่มีขาดนะครับไม่มีถลอกเลยสภาพนี่ถือว่า พร้อมเลยนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะ ตัวนี้อ่ะเบาะด้านคนขับนะ ปรับสูงต่ำได้ด้วยนี่เวลาจะเอาขึ้นสุภาพสตรีนะครับกดขึ้นเวลาจะเอาลงกดลงนะอย่างนี้อ่ะ ให้ดูว่าเวลาเราขับนะครับเรามองเห็นด้านหน้าเนี่ยถึงไม่ถึงนะครับเหมาะแก่ สุภาพสตรีนะตัวนี้ อ่ะแผงประตูนี่นะครับไม่มีรอยเลย นะครับไม่มีรอย ด้านหน้านี่ปุ่มสตาร์ท อันนี้นะครับปุ่มสตาร์ท คอนโซลด้านหน้านะดีไซน์ก็ถือว่า ดูดีนะครับไม่กว้างซะจนเกินไปไม่ลึกซะจนเกินไปถ้าลึกเนี่ย เวลาขับเนี่ยแล้วมันจะหลอกตา นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมท นี่ตัวนี้นี่ รีโมทครบเลยนะครับ ล็อก unlock นะครับตัวนี้อ่าของเขาเลยนะรู้สึกตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีสำรองด้วยนะตัวนี้กุญแจรีโมทนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งด้านในให้ดูนะ อ่าเข้ามานั่งแล้วนะครับตัวนี้ ขานี่เหลือๆเลยนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะถือว่าตัวใหญ่เหมือนกันแต่นั่งแล้วก็รู้สึกกว้างสบายนะครับไม่อึดอัดนะพวงมาลัยนี่หุ้มหนัง จับแล้วมันกระชับมือเลยนะหุ้มหนัง จับแล้วมันรู้สึกแบบ น่า น่าใช้อ่ะน่าขับนะครับ เอ่อปุ่มนะครับตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานเครื่องเสียงนะครับ นี่เลย เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติ นะเปลี่ยนช่องความถี่ก็ตรงนี้ นะครับ โหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับเปิดได้จากตรงนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอเบานิดนึง นะครับหรือนะครับถ้าไม่ถนัดก็ใช้ ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเปลี่ยนให้ดูนะ อ่าท่านผู้ชม เลือกช่องไหนเป็นพิเศษก็กดล็อก อย่างจะเอาอย่างจะเอาช่องนี้นะครับเก้าสิบสาม จะเอาเอ่อช่องสามแล้วกดค้างไว้ อ่าให้มันดังตึกนะครับมันก็จะล็อกไว้ละนะครับ อย่างผมนี่จะฟังอยู่ช่อง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า นะก็จะกดล็อกไว้ที่ช่องหกนะครับ นะครับคอนโซลด้านหน้านี้นะครับคิ้วโครเมียมเพิ่มความสปอร์ต นะครับ ไฟ ตำแหน่งไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้ อ่ะรถคันนี้ผ่านการใช้งานมานะครับเดี๋ยวผมจะซูมเลขไมล์ให้ดู เลขไมล์นี่อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบสาม ใช้งานมาเจ็ดปีนะครับเฉลี่ยแล้วปีไม่ถึง สองหมื่น กิโล ผมถือว่าก็ปกตินะ อ่ะส่วนด้านบน นะเดี๋ยวให้ดู อ่าม่านบังแดด ด้านซ้าย ด้านขวา ฝั่งคุณสุภาพสตรีนะ มีกระจกสองหน้าไว้ให้ด้วยอันนี้ ดีเลยดีมากด้วยนะครับเพราะว่าบางทีคนขับผู้หญิงนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้คุณสุภาพสตรีเวลาแต่งหน้านะครับไม่ต้องเอากระจกขึ้นมานะเอาตัวม่านบังแดดปรับลงมาได้เลยนะ คอนโซลด้านหน้านะครับดีไซน์นะครับก็ กำลังดีนะ ไม่ลึกซะจนเกินไปนะครับด้านหน้าเนี่ยเผื่อช่องไว้ ดี ไอ วาย ได้นะครับในกรณีที่วัยรุ่นนะครับต้องการซื้อไปเนี่ยใส่บูทนะครับหรือวัดรอบเพิ่มเติมได้นะครับตำแหน่งมันจะพอดีเลยนะครับ มันจะมีช่องเก๊ะมาให้นิดนึงสำหรับวางโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ช่องนี้นะครับพร้อมกับตัวแถบ สีเงินนะครับตัวนี้ช่องเก๊ะก็ถือว่ากว้างอยู่นะ รถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้มี book service หรือเปล่าคันนี้มี book service นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะเดี๋ยวผมจะเช็คระยะให้นี่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ด้านหน้าแรกนี่จะเป็นเข้ามาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงเลยปัจจุบันนี้เข้าศูนย์เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะอันนี้เข้าศูนย์มาตลอดเลยนะครับ ท่านผู้ชมดู นะรถมีประวัติจากศูนย์ตลอดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูแผงประตูด้าน ด้านหลังนะครับฝั่งคนขับนะครับอ่ะเริ่มเลยนะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะครับ มีช่องเท้าแขนไว้ให้นิดนึงนะด้านข้างนี้ก็จะบุนะครับเป็นฟองน้ำอ่าตัวนี้มีช่องไว้ให้ใส่ เหรียญด้วยนะ แล้วก็ข้อสำคัญเลยนี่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  มีช่องน้อยๆนะครับเอาไว้ใส่ของได้นะครับใส่พวก ขวดน้ำได้หนึ่งขวดแต่ไซส์เล็กนะตัวนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับรุ่นอื่นไม่มีนะผมรีวิวมาหลายรุ่นละมี Suzuki Swift นะตัวนี้อ่ะตำแหน่งล็อกเด็กนะครับมีให้ทุกคันเลยนะอันนี้ล็อกนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะ ท่านใดที่มีลูกเล็กนะครับควรที่จะกดล็อกไว้นะครับกรณีกันเราเปิดจากด้านในไม่ได้นะครับเวลาเด็กอยู่ด้านหลังเนี่ยเราเปิดเด็กเปิดออกนะครับมันจะเปิดออกไม่ได้ยกเว้นแต่ผู้ปกครองอยู่ด้านนอกเปิดออกให้ทางให้เด็กลงเนี่ยได้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมก็มีลูกเล็กนะครับอันนี้ถือว่าโอเลยนะครับโอเคเลย อ่ะด้านหลัง เบาะผ้านะครับสีดำเหมือนกัน ตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นนั่งให้ดูนะ อ่ะ อ่ะผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับอ่ะผมเลื่อนเบาะ ด้านคนขับมาสุดเลยนะครับ อ่าก็จะเหลือประมาณสัก สองสาม เซนนะ ย้ำก่อนนะครับอันนี้ผมเลื่อนเบาะด้านหน้านะครับมาสุดเลยนะ ผมนั่งนี่ก็ถือว่า เอ่อไม่ติด เหลืออีกประมาณสองนิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคนนั่งด้านหลังเนี่ย นะครับสูงนะครับควรที่จะปรับ ตัวหัวเบาะขึ้นนิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะรู้สึก อึดอัดนะครับปรับหัวเบาะให้หัวเราเนี่ย รับสรีระกับหัวเบาะไว้นะครับมันจะได้ไม่เมื่อยนะ อ่ะด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้า อ่านี่เลยนะ รถพร้อมใช้เลยนะครับท่านผู้ชมรถสวยเลยนะครับ รถปีสองพันสิบสามนะครับเดี๋ยวราคาช่วงท้ายๆนะเดี๋ยวผมจะ ทำราคาพิเศษให้พร้อมกับ โปรโมชั่นนะ ท่านใดที่ดูนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูเราไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวราคาจะทำช่วงสุดท้ายให้นะครับ อ่ะนี่ ตำแหน่งคอนโซลด้านตรงกลางนะครับ มันจะมีที่วางขวดน้ำ นะครับแล้วก็ ด้ามเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับอันนี้นิดนึงควรที่จะดีไซน์ให้มันสวยกว่านี้นะครับ แต่ตรงนี้เขาอาจจะเน้นการใช้งานให้มันคงทนนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับมีตัวแถบ โครเมียมนะครับอยู่ซ้ายขวาเลยนะ ตรงกลางนะครับก็จะมีตัว นี่ ตรงกลางก็จะมีที่ใส่ของนะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ที่จ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะ แอร์จะเป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้ปรับ ความแรงตัวนี้ปรับอุณหภูมินะครับ auto นะครับตำแหน่งแอร์จะเป็น auto นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู อ่านี่ครับ อ่าเราเร่งนี่โอ้โหเย็นเลยเย็นกระแทกหน้าเลยนะ เย็นเลยนะอันนี้อ่ะเราลดอุณหภูมินี่ปรับลด เราจะเอา เย็นมากเย็นน้อยปรับตาม ความพอใจของเราเลยนะ อ่าตอนนี้อ่าปิด อ่าเวลาเปิดก็กด auto นะครับใช้งานได้ปกตินะอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย นะอ่ะ ไฟหลังคานะครับติดทุกดวงนะ ตัวนี้อ่ะให้ดูเลยนะ ผ้าสักหลาดหลังคาก็ นะครับขาวจั๊วะอยู่เลยนะ ไม่มีขาดไม่มีถลอกแล้วก็ไม่มีย้วยนะผ้าหลังคา นะครับให้ท่านผู้ชมดู นี่นี่นี่ ให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมไปเลย นะครับ คราวนี้เรามาอยู่ด้านฝั่งซ้ายนะครับ คนด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายมือนะอ่ะเริ่มเลยนะครับ เบาะด้านซ้ายนะ สรีระนะครับนี่ผ้าเบาะ ยังสวยอยู่เลยนะฟองน้ำนี่ ยังถือว่าอบกระชับอยู่นะครับ ผ้าผ้าสักหลาดนะครับไม่มีขาดเลยนะครับ ไม่มีย้วยนะครับเราถอดนะครับถอดเบาะถอดพรมนะครับมาสปาให้ทั้งคันเลยนะครับ ป้องกันพวกคราบไลคราบฝุ่นนะครับคราบเชื้อราต่างๆนะครับเราได้ทำความสะอาดทุกจุดเลยนะครับอันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับซื้อรถจากเดียวสมาร์ทคาร์ไปจะกลัวเชื้อโรคต่างๆไม่ต้องห่วงนะครับเราทำความสะอาดให้ ตั้งแต่ พรมเบาะหลังคานะครับห้องเครื่องนะครับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับเราได้ทำการรื้อปรับสภาพทั้งคันนะครับยันช่วงล่างนะช่วงล่างเนี่ยเราก็จะถอดล้อสี่ล้อนะครับทำคาสปาให้หมดเลยนะอ่ะนี่ให้ดูผ้า อ่านะครับอันนี้เราถอดทำความสะอาดหมดแล้วผ้ายางก็จะเป็นทับทิมนะครับทับทับทิม อ่านะครับ ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายก็จะมีถุงลมนิรภัยช่องแอร์นะครับอ่านี่ ช่องแอร์ คันนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสภาพสวยเลย นะครับ สครับเพจอ่าตรง ทางขึ้นลงนะครับอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับตรงนี้มีรอยนิดหน่อย นะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นะครับ แผงด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัว กระจกไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูอ่าขึ้นลงได้สะดวกนะ ใช้งานได้ทุกบานเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแผงเหมือนกันเหมือนกับด้านขวานะครับมีช่อง นะครับใส่ขวดน้ำนะ อ่ะ คันนี้ภายในนี้ โดยรวมผมถือว่าโอเคเลย เข้าไปนั่งแล้วดูไม่แคบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ นะครับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ก็มีให้ครบ full option เลยนะเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะทำราคาพิเศษให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับเดี๋ยวดูกัน ด้านหน้า ฝั่งฝั่งด้านขวานะอ่านี่เลย เริ่มจากตรงนี้อ่านี่นะครับหัวน็อตนะ แก้ม ขวานะครับซับนอกซับในเบ้าโชคนะครับ นี่ฝากระโปรง อ่ะให้เห็นหัวน็อตนะครับฝากระโปรงด้านหน้านี่น็อต ไม่มีขยับไม่มีแกะนะนี่ นะครับ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เลขคัสซีนะครับเลขตัวถังเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะของ Suzuki Swift ที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ไล่เรียงลงมาอ่านะครับคานด้านหน้านะครับตัวนี้ คานหน้านี้หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะครับ อ่ะ สติ๊กเกอร์ด้านหน้านี่นะครับจากโรงงานนี้ยังอยู่ครบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู เครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี้วางตำแหน่งได้ดีนะ ระหว่างพื้นที่นะครับระหว่างตัวด้านหลังนะครับกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีช่องเหลือนะครับถ้าท่านใดซื้อไป ดี ไอ วาย เองนะครับจะเพิ่มตัวค้ำโช้คนะครับสวยๆเข้ามานะครับ มีพื้นที่แบบ เหลือๆเลยนะสามารถเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ที่ต้องการที่จะซื้อไปแต่งนะเหมาะเลย ดี ไอ วาย ได้ได้เลยนะครับเขาออกแบบมา feature ให้เราเนี่ย ทำต่อได้นะครับอ่ะ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไล่เรียงไปเลยนะครับขาหน้า นะครับ อ่ะตัวนี้มันจะมีแก้มขยับทำสีมานะครับมีตัวฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายนะครับมีขยับทำสีมานะครับแต่ชนหนักไม่มีนะให้สังเกตง่ายๆดูจากเบ้าโช้คได้เลยนะครับดูหัวน็อตนี่ที่ผมชี้นะครับดูหัวน็อตได้เลยนะด้านในนี้อ่ะ นะครับ ตัวหูฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับไล่เรียงลงมาเอ่อไล่เรียงขึ้นไปนะครับอ่าตัวหูฝากระโปรงบนนะตัวนี้ นะครับไม่มีขยับนะ เก็บสีมานะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับถือว่าไม่มีชนหนักนะเก็บริ้วรอยนะครับมีขยับแก้มมานิดนึงนะ ตามนี้เลยนะครับไล่เรียงมาไฟด้านหน้าก็ถือว่ายังใสอยู่นะครับด้านซ้าย นะครับไม่มีรอยขุ่นมัวนะครับใสนะครับตาใสเลยนะอ่ะฝากระโปรงด้านบน ฝากระโปรงด้านบนก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย นะครับ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับโดยรวม นะ รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ ไอ ตัวท็อป อ๋อขอโทษ จี แอล เอ็กซ์ ตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับสีขาวมันคันนี้ไม่แก๊สนะ นะครับเป็นรถเอ่อมือเดียวนะครับ รถมือเดียวเลยอ่ะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับตัวนี้เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เติมได้นะครับนี่นะครับ อี ยี่สิบ นะครับ ระหว่างผมรีวิวเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องนะครับไว้ด้วยนะเครื่องยนต์นี้เมื่อกี้ก็อ่ะอีกนิดนึงเดี๋ยวจะ test test ให้ดู นิดนิดนึงนะเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับฟังเสียงดูนะครับ รอบเครื่องนะครับ สามพัน รอบ สี่พัน รอบนะครับอ่านี่เร่งนี่ก็ไม่มีกระพือนะ อัตราการตอบสนองปกตินะครับ อ่าเครื่องเดินเรียบนะครับ ไม่มีสั่นเลยนะเดินเรียบเลยนะ test ให้ดูเลย ตำแหน่งความร้อนอะไรก็ขึ้นปกตินะครับอยู่ด้านซ้ายนี่นี่ตำแหน่งความร้อนนะครับอยู่ด้านซ้ายด้านในนะครับ อ่ะเดี๋ยวเร่งอีกรอบนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ อ่าตอนนี้ดีเดินหน้าแล้วนะครับ นะครับ ไม่มีกระตุกนะเกียร์ถือว่าปกตินะครับ ถ้าเวลา เข้าเกียร์ดีเดินหน้าเนี่ยถ้าเกิดเกียร์มันไม่สับเฟืองมันไม่ขบเนี่ยมันจะมันจะดังครึกครึกนะครับหรือมันจะกระตุกนิดนึงนะแต่ของเรานี่ปกติอ่ะเข้าเกียร์ถอยอ่าอันนี้ก็ปกติเลย ดีเดินหน้านะครับ อ่ะสุดท้ายราคานะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูราคานะราคาพิเศษเลยนะ ราคาสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับฟังให้ดีนะครับโปรโมชั่นของเดือนเมษาสองห้าหกสามนะภายใน เมษาหกสามนี้เท่านั้นนะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโอ้โหคันนี้ถูกมากนะ ปกติแล้วเนี่ยเมื่อต้นปีนะรุ่นนี้นะสีนี้เลยปีเดียวกันเลยนะผมขายที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ เราปรับราคาพิเศษให้เลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผมขายเลยนะครับคันนี้นะปีสองพันสิบสามรถวิ่งมาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลสีขาวนะครับเบนซินไม่แก๊สนะ ค่างวดนะครับเจ็ดสิบสองเดือนนะฟังให้ดีนะ ห้าพันห้าร้อย นะครับแปดสิบสี่เดือน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับมันจะถูกลงมานะครับแปดสิบสี่ แปดสิบสี่เดือน ห้าพันสามร้อย เจ็ดสิบสองเดือน ห้าพันห้าร้อย นะครับคันนี้นะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ ขับฟรีสามสิบวันนะครับ โปรสองนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวันรับรถนะครับโปรที่สาม เติมน้ำมันเต็มถังนะครับวันรับรถนะครับ โปรที่สี่ อ่าบริการ หลังการขายนานหนึ่งปีนะครับไอ้บริการหลังการขายนี่คืออะไรอ่ะบริการหลังการขายก็คือหนึ่งรถสไลด์คาร์ทั่วประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ในกรณีที่เราขับต่างจังหวัดนะครับรถไปเสียเนี่ยนะครับห้าสิบกิโลเมตรแรกฟรีนะครับโทรเข้าที่ call center ได้เลยนะครับเราจะลงทะเบียนให้ณวันที่รับรถนะครับ ขับไปนะครับยางแตกน้ำมันหมดเข้ารถไม่ได้นะ โทรได้เลยนะเราจะมีเหมือนกับ call center นะครับ แล้วจะส่ง ทีมงานนะครับ ไปบริการท่าน ถึงที่เลยนะอันนี้บริการหลังการขายนานหนึ่งปีนะครับ ท่านใดนะครับที่ชอบนะครับ ผมนะครับฝากกดติดตามนะครับด้านล่างนะกดกระดิ่งสองทีนะครับ อ่ะวันนี้ รถสวยดีสมาร์ทคาร์ หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ที่เดียว ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ